ข้อที่ 42 นะคะ ตั๊กแตนและแมงมุมมีโครงสร้างการแลกเปลี่ยนก๊าซในข้อใดแตกต่างกัน กอไก่ท่อลม ขอไข่ช่องหายใจ คอควายถุงลม แต่ละตัวเนี่ยก็มีชื่อภาษาอังกฤษต่างกันนะ อันนี้อาจจะต้องรู้จักชื่อไว้ก่อน ท่อลมเนี่ยก็คือ trachea ช่องหายใจเรียกว่า spiracle ถุงลมคือ air sac ข้อใดที่แตกต่างกันบ้างนะคะ ช้อยก็เป็นเหมือนเดิมคือต้องรู้ทุกข้อว่าข้อใดถูกหรือข้อใดผิดทั้งหมด สิ่งที่ต้องรู้ในข้อนี้คือระบบการหายใจของ แมลงทั่วไปกับ กลุ่มของอาราชิไนดาหรือว่าแมงมุมนะคะ ตั๊กแตนเนี่ยเป็นสัตว์ในไฟ เป็นไฟลัมอะโทพอดาแล้วก็ ตัวของออเดอร์เนี่ย ก็เป็น Insecta นะคะ กลุ่ม Insecta เป็นกลุ่มที่เป็น Exoskeleton มีโครงร่างแข็ง การที่ขยายขนาดเนี่ยทำได้จากการลอกคราบ ลักษณะพิเศษของ กลุ่ม Insecta เนี่ย มีระบบการหายใจเป็น ระบบท่อลมหรือเทรเคีย เรียกอย่างว่าระบบท่อลม ระบบท่อลมเนี่ยมีความพิเศษก็คือการแลกเปลี่ยนแก๊ส เนี่ย จะส่งผ่านระหว่างช่องของท่อลมไปยังเซลล์โดยตรง ไม่ผ่านเลือด เลือดของ กลุ่มแมลงหรือ Insecta เนี่ยจะไม่ได้ทำหน้าที่ในการขนส่งออกซิเจนหรือคาร์บอนไดออกไซด์ นะคะ จะขนส่งแค่กลุ่มของพวกของเสียแล้วก็ของเหลวในร่างกายเท่านั้น ไม่ขนส่งออกซิเจน หรือคาร์บอนไดออกไซด์ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องมี กลุ่มพวกฮีโมโกลบินหรือไซยาโนโกลบินเหมือนใน สัตว์ทั่วไปหรือในปูนะคะ ก็คือเลือดก็จะไม่มีสี ไม่มีฮีโมโกลบิน ระบบการหายใจของ Insecta เนี่ย ตัวของระบบท่อลม ประกอบด้วย 1 สไปรัเคิล 2 เทรเคีย แล้วก็ มีส่วนย่อยของเทรเคียเรียกว่าเทรคิโอ จากนั้นเนี่ยก็จะมีบางตัวที่มี air sac air sac จะพบใน แมลงที่บิน เร็วหรือบินได้นะคะ หน้าที่ของแต่ละตัวเนี่ยก็ต่างกัน เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างของเทรเคียกัน โครงสร้างระบบแมลง อันนี้สมมติว่าเป็นตั๊กแตนแล้วกันนะ จะมีสไปรัเคิล อยู่บริเวณ ส่วนท้อง นะคะ อยู่บริเวณป้องอก สไปรัเคิล ซึ่งมักจะมีอยู่ 2 อัน คือให้ลมเข้ากับลมออก หรืออาจจะมีอันเดียวก็ได้ในบางพันธุ์ บางพันธุ์เนี่ยก็มีส่วนพิเศษอีกก็คืออาจจะมีขนไว้ป้องกันฝุ่นเข้า นะ เพราะฉะนั้นแมลงเนี่ยเวลาโดน จมน้ำหรือว่าโดนอะไรอุดเนี่ย อย่างเช่นแมลงสาบเนี่ยโดน ซันไลต์ราดลงไปใช่ไหม มันก็จะปิดสไปรัเคิลทำให้ขาดอากาศหายใจแล้วก็ตายได้ นะคะ จากสไปรัเคิลเนี่ย ก็จะมีเทรเคีย เทรเคียเนี่ยจะวาง สองข้างของลำตัว มักจะมีสองข้างวางอยู่มีอยู่หนึ่งคู่ วางอยู่สองข้างของลำตัว แล้วก็มีส่วนที่เชื่อมกันแบบนี้ นี่คือเทรเคีย อยู่ข้างลำตัวนะ วางในแนวเวนทรัล และ ในบางส่วน ก็จะมี air sac ต่อมาอีก ซึ่ง air sac จะใช้ในการเก็บอากาศเท่านั้น เก็บอากาศไว้หายใจ ในกรณีที่เป็นกลุ่มพวก บินเร็วและใช้พลังงานสูง จากเทรเคียเนี่ยก็จะมีการแตกแขนงแยกย่อยออกไปเป็น ทราคิโอ เหมือนกับเส้นเลือดฝอย ดังนั้นแล้วตัวของกลุ่ม Insecta เนี่ย เนื่องจากว่ามีระบบการหายใจที่เป็นระบบท่อลมนะคะ มี การแลกเปลี่ยนก๊าซจาก ท่อลม ตรงกลางลำตัวไปจนถึง เซลล์ในร่างกายโดยตรง นะคะ ก็ทำให้ไม่สามารถมีปริมาณขนาดลำตัวเนี่ยใหญ่ได้ เป็นสิ่งมีชีวิตที่จำเป็นต้องมีตัวเล็กนะคะ ในส่วนของกลุ่ม Arachnida นะคะ ซึ่งได้แก่แมงมุมแล้วก็แมงป่อง กลุ่มนี้เนี่ยจะมี 8 ขา ลักษณะของการหายใจในกลุ่ม Arachnida เนี่ยจะมีการพัฒนาขึ้นใหม่ขึ้นขั้นหนึ่งนะคะ จากตัวของ กลุ่ม Insecta ก็คือมีระบบที่เรียกว่า book lung ระบบที่เรียกว่า book lung เนี่ยก็จะประกอบด้วย spiracle แล้วก็ตัว book lung ต่างจากกลุ่มแมลงอย่างไร Arachnida เนี่ยมีท่อลมเหมือนกัน คือลักษณะ ตาแบบนี้ สังเกตว่า Arachnida อาจจะมักจะตัวใหญ่กว่า กลุ่มที่เป็น มุม Insecta นะคะ จะมี spiracle อยู่ตรง ส่วนของท้อง แล้วก็ข้างในเนี่ยจะต่อเข้าไปเป็นท่อลมที่แบ่งซอยเป็น อันย่อยๆ เป็นถุงลมเล็กๆบางๆ เรียกว่า book lung ลักษณะของ book lung เนี่ยก็จะเป็นท่อลมเล็กบางแบบนี้ เวลาที่ลมเข้าไปเนี่ยก็จะเข้าไปตาม book lung ย่อยๆต่างๆ ซึ่งสามารถแลกเปลี่ยนแก๊สกับเส้นเลือดฝอยที่มาพันรอบๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยออกซิเจน ในกลุ่มของ Arachnida เนี่ยก็จะแลกเปลี่ยนตรง book lung แล้วผ่านขนส่งผ่านเลือดไป นะ นี่คือส่วนที่ต่างของ Insecta กับ Arachnida คือ Insecta ใช้ระบบเทเคีย Insecta เนี่ย จะไม่มีการใช้เลือดในการ แลกเปลี่ยนแก๊สเลยนะคะ นี่เป็นตารางความแตกต่าง Insecta เนี่ยออกซิเจน ผ่านจากท่อลมไปเซลล์โดยตรง ส่วน Arachnida ผ่านเลือด โดยแลกเปลี่ยนบริเวณ book lung นะซึ่ง book lung ก็เหมือนกับปอดทั่วไปก็คือต้องมีความชื้นตลอดเวลาถึงจะมีการแลกเปลี่ยนออกซิเจนผ่านได้ นะคะ เพราะฉะนั้น Insecta เนี่ยก็จะทำให้มี ปริมาตรจำกัดตัวเล็ก Arachnida มักจะเป็นกลุ่มที่ตัวใหญ่ได้มากกว่า แต่ทั้งสองกลุ่มเนี่ยใช้ spiracle หรือรูเปิดที่เป็นท่อหายใจเนี่ยเหมือนกัน และ Insecta บางส่วนที่มี air sac เนื่องจากใช้ในการเก็บอากาศนะคะ เก็บอากาศในการบิน เพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้เนี่ยคำตอบของข้อนี้ ท่อลม ในตั๊กแตนเป็น เทรเคีย แมงมุมเป็น book lung นะไม่ใช่ระบบท่อลม ดังนั้นข้อกอไก่เนี่ยต่าง ช่องหายใจทั้งตั๊กแตนและแมงมุมมีเหมือนกัน ดังนั้น spiracle เนี่ยมีทั้งคู่ ไม่เป็นความแตกต่าง ถุงลม จะมีในกลุ่มที่บินได้และกลุ่ม Insecta ต่างๆ ดังนั้น ระบบแลกเปลี่ยนแก๊สเนี่ยที่ต่างกันก็จะมีท่อลมกับถุงลมใน Insecta กับ Arachnida ตอบข้อกและคนะคะ